วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะ เหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่ แล้วก็มีอาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงคะ
ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
อ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างซ้าย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะ ตาเป็นอะไรมาก่อน
มันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ต้อกระจกผ่าผ่ามาหมดแล้ว
อ๋อ ต้อกระจกผ่าแล้ว
แล้วแล้วมันกลับมาเป็นต้อหิน
อ๋อ เป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ซ้ำ ทั้งสองข้าง
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะ ตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะ
มันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดบอดสนิทที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายยังยังเห็นอยู่ก็
ก่อนที่จะกินดีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็ยังมัวมัว เวลาเราดูทีวีนี่มันจะพร่ามัว
ค่ะ
หลังจากได้รับได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาน้ำตาไหลคันหัวตา
อ๋อ คันหัวตา
ปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่
ค่ะปวดตา น้ำตาไหล
ปวดตาเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ การมองเห็นเป็นยังไงคะ เวลาดูทีวี ดูมือถือ
การมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ การมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
พี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่า ยืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆ
ผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ย
ค่ะ
แต่พอได้ ได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้น
ค่ะ แล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะ
การคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็ลดลง
อาการที่คันหัวตาน้ำตาไหล ปวดกระบอกตาเบ้าตา ตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้ว ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจกและเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค X นะคะ ตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค X ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คุณเปิ้ลยินดีให้บริการ วันนี้เปิ้ลกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ